สวัสดีค่ะ
กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องสาวไก่สาวลาวเนาะพี่น้อง กับบรรยากาศยามบ่ายเนาะ ส่วนนี้ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 3 โมงเนาะ เนี่ยพ่อก็ตีกลองตึงๆอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นวันศีลเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินส้มหมกม่วงอยู่เฮือนสาวเข่งนี่แหละพี่น้อง มาซุ่มแซวกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้
กินส้มนำกันเด้อเฮือนสะเข่งคือเก่าเนาะ น้องหม่วงน้องทรายเอามาจักเอามาเลยใส่
มะม่วงกระซอโอ้ย หาก็ได้กินเลยพี่น้องครั้งแรกเลยได้เนี่ยมะม่วงกระซอนี่ เขากินว่าหั่นก็เป็นมะม่วงต้นเนาะ
เจียวปลาแดกปลาซิว
อุ้ย
เจียวหวานขึ้นดัง เจียวเหนียวๆเนาะพี่น้องเหนียวน้ำตาลเนาะ
หวานมันกลิ่นดังปะ ฮะก็ได้กินมะม่วงซอแบบ ส้มอยู่เลย
อ๋อน้ำบวง ไปตู้
ไหน
จักเห็นอยู่แบบนี้บ่แม่นบ่
เหมือนบ่ มะม่วงจ้ามะม่วง
นี่
ประตูติเบิ่ง สม ส้มแต่ส้มแซ่บม่วงซอ
มันบ่ผาดนะมันใหญ่แหละ
มัน
ดองเกลือก็แซ่บได้พี่น้อง คนอื่นไปบุญทำกินส้มนี่แหละ
มาเด้อ แม่นบ่ ตัวจะนอนกับอ่างล่างแล้วมันจะ
มันยังไม่ได้ไปดิ อีหนุ่มมันไปแล้วมันสิไปน้ำบ่ได้ เจอมาแรงกับเขานะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย มึงได้ความใหญ่
นี่มันน้ำลืม
ใหญ่ค่ะกะลิเนี่ย มะม่วงต้นยังบ่ซ้ำ
ส่วนลายเขาหากระดอกเนาะอันนี้คือสมัครตัวปี
แม่น มากแต่พ่อมะม่วงต้นเขาเนี่ย
มะม่วงต้นอยู่หน้าของนั้นมันห่วงไปแล้วบ่ ไม่ได้ไปไกลนาเลย คิดว่าเต้นนะว่างปวด <laughs> ปวดท้อง อย่าเลย
โอ้เหนียวเลย
ถ้าก็กินข้าวมาเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ๋ยบ่ไหวปานใด
กินเกินทำไม
แซ่บเกินคาราเบลเลย ยายน่ะมากินมาละ คุยเจียวปลาร้าแบบไม่ได้ใส่ตอนมันเนาะพี่น้อง
แตกจอกลงถ้วยคือเก่า
แซ่บเลย สมแห้งอะไรหม่วงๆนี่ แจ่วฮาวานสุดเลยได้นี่ หยุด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 
มาเด้อมาเด้อ
ต้องกินยังมาละ
กินหมู
กินอะไร
ของแม่เอี่ยวเอามา
แม่เอี่ยวเอามา จะใส่กบในเตียงแล้วเนาะ
น้องเอี่ยว
จะเอาไม่ได้ใส่
ก็เลยฮะ ขโมยในตู้ มองใคร
แบ่งเอามาหน่อย แต่บรรยากาศแหละ
ซอง
พอแล้วบ่ซองหน่วยนี่
ซองกีบรวมรวมหน่วยเดียว <laughs> หาก็เบิดหน่วยหนึ่งพี่น้องนี่กับอีกเครื่องหนึ่ง มาเด้อมาเด้อ คักๆเลย
กินส้มมา
ส้มมะม่วงเด้อ
ตำยังมือสาวเองก็ตำเลยอยากได้ก็มาเอาแล้วเลย อัดประตูให้ไก่ที่เข้า โอ้แจ่วย้อยพี่น้อง แจ่วโคตรแซ่บบ่
ตอนยำกับแจ่วแซ่บ
เดี๋ยวหวานเนาะ
ตอนแจ่วเบิดในส้ม
แจ่วเขาใส่ เป็นนัวเกลือปลาแดก หลักๆก็คือน้ำตาล
ข้าวคั่วลืมเอา
ข้าวคั่วก็ใส่แต่ว่าน้อยเดียว ข้าวคั่วเบิด เหนียวค่ะอะไรพี่น้องเอ้ย
แซ่บไม่คงอีกแล้ว ผักอะไรนี่ เบิ่งเฮาสิใส่เบิดเขียงหนึ่งเลย เดี๋ยวสิโซให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ
กลัวแจ่วปลิวเข้าตา
อู้มันบ่ปิ้วมันเหนียว นี่
อืม
อุ้ยเอาบ่จะบาดบ่
ยอม เอากิโลบ่ได้ <laughs> ขวดแก้วหลายๆ แล้วก็ตำมาหู
เราบอกตำบักหุ่ง
เอาที่ตำ คลิปสุดท้ายเลย กินเบิดตัวนี้ก็อย่าเลยพี่น้อง บ่ไหวแฮงอิ่มนะ ตักแจ่ว เต็มคาราเบลเลย ใช่ไหม มาเลย มาไหมแก เชื่อ หุงกกสักเพลงพี่น้อง ยังไม่ได้เหิมเลย
มันเป็นถุงชุบกันเนาะ
แต่มันหุงสุกมันแน่ มันกรอบ
ผักอะไรพี่น้องเอ้ย
มันจะผ่ามา กีบสุดท้าย เดี๋ยวจะกินเบิดกีบ โอ้
เผ็ดพี่น้องเอ้ย เอากีบนี่ พอพี่น้อง
ไปแล้ว
บ่ไหวแล้ว
งัวไผล่ะกล้าไล่เนี่ยกว่า
ยังอยู่
ป้าจะไปคมหญ้าย้ายแล้วบัดนี้ฮะ
สี่หน่วยเนาะพี่น้อง
พอแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแฮงเค็ดแขวแล้ว
เผ็ด
อิ่มข้าว คันบ่อิ่มข้าวก็น่าสิกินได้หลายอยู่
ให้บอกกินข้าวมาก่อนเนาะ ถ้าบ่กินข้าวมาก่อนแล้วยังเจ็บท้องอีก
ไปก่อน กินน้ำก่อน
ตักมาให้กินได้เด้อ เนี่ย ก็เก่งออกเลยพี่น้อง
กินน้ำกับไปให้ค่ะ เอาไว้บัดหิวจังเนาะ
เอามา เก็บไว้
เอาออกเด้อแต่กระโตก
เอาไว้กินเองพี่น้องเอ้ย
ลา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 
เอาเข้าตู้ไว้เนาะ ที่เย็นๆ เนาะ กินกะแซ่บ คักว่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากใหญ่
ๆ พอดีกินคักเลยเนาะเฮ้ย
แบบอยากแบบตอนเฮาอยากกินส้มมันแห้งอะเนาะ กินก็สิคัก เบิ่งแจ่วเหี่ยเต็มกระโตกเลย สำหรับคลิปนี้สาวไกก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไกสาวลาวแหน่เด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องสาวไกสาวลาวเด้อพี่น้อง สบายดี